สวัสดีครับผมก็เด็กที่เคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานเจียวกซอยผมออฟพลีครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงมุมอร่อยนะครับครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการอ่าผัดวุ้นเส้นนะครับก็เผื่อบางท่านนี่จะนำไปประกอบอาชีพได้นะครับหรือนำไว้อ่ารับประทานที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันครับครับวันนี้ผมก็จะมา อ่า ผัดวุ้นเส้นนะครับแต่ตอนนี้เราต้องตั้งกระทะแล้วต้มน้ำก่อนนะครับรอน้ำเดือดนะครับแล้วก็นำวุ้นเส้นเนี่ยลวกก่อนนะครับเพื่อให้เส้นวุ้นเส้นนิ่ม นิ่มตัวลงแล้วถึงจะลงไป อ่าทำการผัดนะครับ ครับหลังจากน้ำเดือดดีแล้วนะครับแล้วก็นำวุ้นเส้นเนี่ยใส่ลงไปนะครับ นำวุ้นเส้นเนี่ยใส่ลงไปเพื่อจะ ให้เส้นนิ่มนะครับเราก็คนๆสักแป๊บนึงแล้วเราก็ลองลองจับดูนะครับว่าเราหรือเรากะปริมาณดูก็ได้ครับว่าเพื่อว่าวุ้นเส้นเนี่ยนิ่มแล้วเราก็นำวุ้นเส้นขึ้นมานะครับผมก็จะ นี่นะครับผมก็จะคนจนกว่าวุ้นเส้นนี่จะนิ่มนะครับพอนิ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะ เนี่ยแล้วเราก็ลองจับดูนะครับถ้านิ่มแล้วปุ๊บเราก็เอาขึ้นได้เลยครับ อย่าปล่อยไว้นานนะครับเดี๋ยวจะเส้นจะเละหลังจากกระทะร้อนดีแล้วนะครับเราก็เทน้ำมัน เทน้ำมันใส่ลงไปนะครับ เทน้ำมันใส่ลงไปแล้วเราก็ ใส่กระเทียมนะครับ อย่าเปิดไฟแรงนะครับเดี๋ยวกระเทียมไหม้นะครับเราก็ เปิดไฟอ่อน กะเอานะครับกะกระเทียมเอา เราก็สีสีไฟอ่อน นะครับสีไฟอ่อน พอกระเทียมเริ่มเหลืองเราก็ตอกไข่นะครับผมตอกไข่ลงไปนะครับ เราก็จะตอกไข่ลงไป นะครับ เราก็ตอกไข่จำนวนที่เราต้องการนะครับนี่ทำแบบง่ายๆบ้านๆเลยครับแล้วเราก็ อย่างนี้นะครับ นี่ก็ เป็นเมนูพื้นบ้านนะครับที่ทำกันง่ายๆนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะนำกะหล่ำปีที่เตรียมไว้นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ใส่กะหล่ำปีกะหล่ำปีนะครับ พอเราใส่กะหล่ำปีเสร็จแล้วก็ผัด ผัดไปนะครับ จะเปิดไฟแล้วผัดไฟอ่อน นั้นนะครับผมก็จะผัด ผัดให้กะหล่ำปี ยุบตัวลงนะครับเพราะว่า กะหล่ำปีตอนนี้ยังยังไม่ได้สุกครับเราก็จะ ผัด จนกว่ากะหล่ำปีจะยุบตัวลงแล้วเราก็จะนะครับให้ลดยุบลงไปนิดนึงครับเพราะผมทำจำนวนเยอะนะครับ ผมก็จะผัด ครับหลังจากนั้นผมก็ จะนำ อ่า ต้นหอมที่หั่นไว้ไว้ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับ นะครับผมก็จะใส่ต้นหอมที่เตรียมหั่นหั่นไว้เรียบร้อยเลยใส่ลงไปนะครับ จากนั้นผมก็จะผัดนะครับแล้วก็ รอทำการยุบตัวลงนะครับ นี่ครับเราก็จะผัด ผัดตามปกตินะครับ จากนั้นผมก็จะนำมะเขือที่ หั่นแล้วนะครับ นี่นะครับใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับ นี่ครับใส่ลงไปนะครับมะเขือ ใส่ไปอาจจะหมดนะครับแล้วเราก็ผัด นี่นะครับผมก็ใส่เข้าไป หลังหลังจากที่เราใส่หมดแล้วนะครับเราก็ทำการผัดนะครับเพื่อให้ผักทำการยุบตัวลง นะครับนี่คือผัดจากจำนวนเยอะนะครับ ไม่ใช่ผัดน้อยนะครับผัดจำนวนเยอะนะครับ เราก็จะทำลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแครอทใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ผมยัง ยังไม่ได้ได้ได้นั่นเดี๋ยวผมจะซอย ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับหลังจากเรา ขูดแครอทใส่เข้าไปแล้วนะครับเราก็ผัด นะครับเพื่อให้ผักทำการ ยุบตัวลงนะครับ นี่นะครับเราก็จะ ใส่แครอท นี่นะครับ ใส่แครอท ลงไปนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับน้ำที่ไหลออกมานี่คือเป็นน้ำผักเอสนะครับ น้ำผัก เดี๋ยวก็จะแห้งไปเองครับ นี่นะครับ เราก็จะผัดนะครับหลังจากนั้นเราก็ จะปรุงรสด้วย อ่า อันนี้ก็จะเป็น ผงชูรสนะครับเป็นผงชูรส นะครับใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะ ใส่ซอสปรุงรส นะครับ นี่เป็นซอสนะครับใส่เข้าไปนะครับ แล้วกะเอานะครับอย่าใส่เยอะเกินอย่าเค็มนะครับกะเอา หลังจากนั้นผมก็จะใส่ อ่า ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงไปนะครับซีอิ๊วขาว หลังจากเราใส่ซีอิ๊วขาวลงไปปุ๊บแล้วก็จะใส่ซอสหอยนะครับหอย น้ำมันหอยลักษณะนั้นนะครับนี่ใส่ลงไป กะเอานะครับเอาที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ใส่น้ำตาลนะครับนี่น้ำตาลทรายนะครับใส่ เพื่อให้หวานปลาแรมปลาแรมนะครับอย่าใส่ หวานจนเกินไปนะครับ นี่นะครับ ครับเราก็เตรียมวุ้นเส้นที่เตรียมไว้ใส่ลงไป นะครับ วุ้นเส้นที่เตรียมใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้ทั่วนะครับ ผัดให้ทั่ว นะครับ แล้วเราก็ ใส่ซีอิ๊ว ดำ ไปนิดนึงครับให้ดูสวยงามนะครับ นี่ครับซีอิ๊วดำ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ผัดนะครับผัด ทำการผัด นะครับผัดวุ้นเส้น นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเมนูนี้ก็เสร็จลงนะครับเป็น วุ้นเส้นผัดวุ้นเส้นบ้านๆนะครับที่ส่วนใหญ่นะครับคน นิยมรับประทานกันนะครับนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเอาไว้ เผื่อทำรับประทานกันนะครับ มุมอร่อยนี้ก็หมดเวลาแล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆกันนะครับหรือว่าจะนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากช่วงนี้ก็ หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ